สบายดีลูกบ้านทั้งหลาย มื้อนี้นายบ้านมีแนวมาประกาศ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่อันบักน้อยกับบักโน้นนั่นบักอัปปีจังไรสองตัวนะหันเอ๊ะจังไหนเอาไม้ไปแง่ดากหมอลำเมื่อคืนนี่จนเขาเสียเรื่องสู่กูนี่ได้แบกหน้าแบกตาไปขี้ไอ้สู่หาลากล่อสู่หมอลำนะกูอุตส่าห์จ้างไม่สู่เบิงหมาน้อยกูตายแท้ๆกูยังจ้างไม่สู่เบิงเบิงความใจของกูแม่เบิงมอมอสีสีนี่มันสีตายบ่มันไปแง่หาที่แตกอย่างแง่ดากหมอลำมันไอหน้าไอตาไอฮอดหน้าฮอดตากูพี่ด่าเขาก็จนเป็นบาดยากกูนี่พาไปห้องหมอห้องหมอเสียค่ายุบค่ายาเขาก็บ่แม่นหน่อยๆหากินซีนสัวไปเคลียร์กับเขานะกูนี่ทั้งนบทั้งบ่ายย่านเขาเอาเรื่องเอาราวสูเสาปีนี้นะปีหน้ากูจ้างหนัง
นายบ้านขอมาแจ้งความ
แม่นอย่างอีกละบัดนี้
ขอมาแจ้งความนายบ้านเมื่อคืนนี้คนถือข่มขืน
ฮะ อีหยังเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ว่าไม่
เมื่อคืนนี้มีคนเข้าไปข่มขืนขอยอยู่ห้อง
ห่วยมันสร้างมาให้ล่ะแล้วมึงจื้อบ่ล่ะมันผู้ใด
จื้อแล้วเนาะมันเปิดไฟข่มขืนเฮาเมื่อคืนนี้
โอ้มันคือกล้าได้ล่ะบักได้ล่ะบัดนี้
กไอ้น้อยเห็นเด้ผู้เจ้าประกาศโรงงานนี่แหละ
อืมบักน้อยบักอัปปีจังไรมึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
ก็ยังว่าแหละแล้วจังไรไฟแล้วก็บ่ม่วนให้เฮาแจ้งจางปางอยู่
แล้วมึงเป็นหยังคือบ่ขัดขืนเขาซะนะ
ขัดขืนจังไดเราเอามีดจี้เฮาอยู่แล้วบอกเฮาห้ามฮ้อง
มันบอกมึงห้ามฮ้องแล้วมึงว่าจังไงล่ะบัดนี้
เฮาก็บ่ฮ้องมีแต่เฮาถามแล้วว่าข่อยค้างได้บ่
มึงบ่ฮ้องแต่มึงค้างโอ้ยอีห่าลากล้อมึงเลย แล้วมึงเสียกูเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ก็บ่เฮ็ดหยังดอกมานี่ก็ให้เจ้าประกาศให้เฮาแน่
ประกาศว่าจังไดล่ะมึงเสียเรื่องมันหวะ
บ่ก็บ่ได้ว่าสิมาเอาเรื่องเราดอกมีแต่สิมาเอาค่าค้าง
โอ้ยกูละเมื่อยน้ำลูกบ้านกูแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เด้แล้วมึงเสียเท่าไหร่ล่ะค่าค้างนี่นะ
ก็บ่หลายดอกก็แล้วแต่เราสิให้
สั้นเอาจังสิ กูจ่ายให้มันได้บ่แต่กูมีขอแม่ขอหนึ่ง
เอ้าเจ้าสิจ่ายให้แล้วว่ะขอแม่อีหยังล่ะว่าเฮาเบิ่งดู
อันพอดีอันกูไปซื้อกาแฟมาซื้อมากล่องหนึงนี่นะให้มึงนี่มาลองน้ำกูได้บ่กูจีจ่ายให้
เอ้าลองแบบใดล่ะ
กับแบบบักน้อยเฮ็ดกับมึงเมื่อคืนนี่แหละ
อืมเจ้าสิจ่ายแท้บ่ล่ะ
กูนี่นายบ้านกูบ่เคยตัวไผดอกกูบ่กระจอกคือบักน้อยดอก
อืมลองก็ได้ซั่นน่ะชั่วโมงเดียวพอเด้อ
โอ้ยบ่ฮอดชั่วโมงดอกเอาครึ่งชั่วโมงก็ได้กูย่านเมียกูมาตะจังหันมันสิเห็น
ไปซั่นน่ะลองอยู่ไสซั่น
ไปขึ้นมาซั่นน่ะ ไปเขาในงานนี่ โอ้ยลืมปิดไหม โอ้ยตายตายบ่แม่นเขาหูเบิดบ้านแล้วบ่ห่ามึงเอ้ย
กาเฟมาซึกมาเขื่อเผานกเขาบ่ขันขันบ่ม่วนขันบ่ออนซอนทีมงานขายตองมันบอกกุ๊กกรูกุ๊กกูอย่าลืมเด็ดขาดสามารถทักหาได้ทางทีมงานไทบ้านท่าเดื่อพี่น้องเด้อฝากเบอร์ไว้อยู่ด้านลุ่มเด้อสามารถทักหาเนาะมาเขื่อเผานกเขาบ่ขันช่วยได้กุ๊กกรูกุ๊กกรู